หาเห็ดคือเก่าเหรอพี่น้องมาหาเห็ด มาออกกำลังแล้วก็เลยแวะหาเห็ด ทางผ่าน อยู่รอบ้านโนนตาดพี่ละอยู่ติดอยู่บ้านโนนตาดละไป หาเห็ดอยู่บ้านโนนตาดผมมาเก็บขี้เก่าบ้านโนนตาดพี่น้อง ว่านผู้ใดผู้ใดตาผู้ละตา ยี่ปูก็เลยมาเลาะมึง พอได้เก็บอยู่ นี่ได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้อง หาไปเรื่อยๆเนาะ มาหาขี้เก่าเพิ่น พอได้เก็บอยู่ มื้อนี้บ้านแล้วมื้อวานเพิ่นคือสิได้แต่ดอกจุ่มๆนะ โอ้ตัวนี้เพิ่นเฒ่าแล้วว่าเอา เพิ่นไปเป็นเสือ หาไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะพี่น้องเออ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  มื้อวานมันจะออกหลายเพิ่นน่ะ เพิ่นพากันเจ็บว่าซั่นเมื่อวาน เอ้ยเพิ่นห้อยเพิ่นดูดเข้าไปเอาเห็ด บ่ว่าแต่สิน้ำเด้พี่น้องคันพ้อเห็ดดูดอย่างเดียว <laughs> คนเจ็บเห็ดก็ได้เนาะ ดูดเข้าไปในน้ำบัดยามออกมาติ แต่สิออกมาจั่งใด หาซอยกันเด้อพี่น้อง ตาดีก็เห็น ตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสียคือเพิ่นว่าล่ะ ผู้ใดตาดีก็หมานเนาะ หาเห็นแต่ห้อยเพิ่นถางเอา เมื่อวานคือสิออกคักอยู่ดอกพี่น้องมึงห้อยเพิ่นเอา เอาคักเอาแหน่เด้ แสดงว่าออกอย่างคักในอุ้มนี่ ยายปูบ่เห็นเลย เก็บแป้นดีคักดอกจุ่มก็บ่เหลือ <laughs> ดอกจุ่มก็บ่เหลือ คือบ่ให้หลาน้อยได้แหน่ ออกอยู่ไสน้อ ห้อยเพิ่นถางเอาคักพี่น้อง ถางเอาคักเอาแหน่ เพิ่นว่ามันออกไปเบิดเพิ่นว่า มาเก็บอยู่สวนปูแหละพี่น้อง นี่ปูกำลังมาปีนี้แหละปีแรก เห็นเพิ่นเก็บคักเก็บแหน่เนาะเก็บเป็นตะมวนแหม่เมื่อวานแหม่ เจ้าของมา เห็นแต่ห้อยเพิ่น เนื้อมันออกไปเบิดแล้วเพิ่นนะ แต่ว่ายายปูก็บ่เห็น เห็นส่ำนั้นล่ะพี่น้อง มันบ่ออกติมื้อนี้จังบ่เห็น นะโอ้ดอกหนึ่ง ย่างขึ้นละ นี่หลายดอกอยู่ต้นพี่น้อง นั่นดอกหนึ่ง นี่ สองดอก ดอกจุ่ม ตาบ่ดีก็บ่ได้กินเลยเห็ดปวก อีหลีเลยพี่น้อง ตาดีก็ยังสิได้เนาะ เนี่ยพอดีปนอยู่ดอกพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก็เด้อเย็บปูสิไปเก็บเห็ดต่อกัน